สวัสดีครับพี่เพชร พนมรุ้งครับขอบพระคุณมากๆเลยนะครับที่กรุณามาร่วมรายการโทรทัศน์เพื่อการศึกษา
ครับ
นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งผมว่า เด็กๆหรือว่าเยาวชนของชาติหรือท่านผู้ชมที่สนใจดนตรีที่ชมอยู่ทางบ้านวันนี้ คงชอบ
ครับ
ที่มีโอกาสได้รู้จักกับดนตรีที่แปลกไปกว่าที่เขาเคยรู้จัก
ครับ
รบกวนพี่เพชรนิดหนึ่งครับที่ถืออยู่นี้อะไรครับ
ครับ เขาเรียกว่าแบนโจครับ
แบนโจ
แบนโจครับ
ครับเป็นดนตรีประเภทอะคูสติก
ก็ต้องเป็นอย่างนั้นเพราะว่าเขาไม่ใช้เครื่องไฟฟ้าอะไรกันครับเครื่องธรรมดา
ประมาณนั้น คือเป็นเครื่องสายธรรมดานะครับไม่มีอะไร
ครับ
ช่วยเลย
ไม่ได้ช่วยฮะ
แล้วมันดังยังไงครับพี่เพชรลองทำให้ดู
ก็มัน เป็นหนังนะฮะอันนี้มันเป็นหนังกองแท็ก
ฮะ
หนังกองแท็ก
ลอง โดเรโดเรโดเรมีโดเรมีฟาซอนได้ไหม
ก็ไล่ได้เหมือนกันนะฮะไล่ได้
ฮะ
เสียงคือเป็นเสียงซึ่ง มันใช้คอร์ดเป็นหลัก
ครับ
ครับแล้วก็เพลงเมื่อตะกี้จะไม่เข้ากัน นะจะไม่เข้ากับเพลงประเภทช้าๆมันจะไม่เพราะ
จะต้องเป็นเพลงเร็ว
มันจะเป็นหนวกหู ฮะมันจะกลบเกลื่อนไปหมดทำให้รกหูแต่ว่าเราต้องเล่นให้ได้เพราะว่าเพลงเราเองนี่ฮะ
ครับ
เราต้องเล่นให้มันเบาเข้าไว้
และโดยปกติธรรมดานี่แบนโจจะใช้กับดนตรีหรือเพลงประเภทไหนครับ
ประเภท ของ bluegrass เงี้ยได้แล้วก็หรือว่าพวก country western พวกอะไรเขาได้ฮะเขาใช้ได้แจ๊สก็ได้
เป็นดนตรีที่เรียกว่ามาจากตะวันตกโดยตรง
แจ๊ส ของ พวกนิโกรเขา
อ๋อ
นิโกรเขาเล่นกันมาก่อนพวกนี้พวกทาสพวกนี้เขาเล่นเดี๋ยวเขาจะ ก็เล่นไปอะไรไปแล้วก็ดีหน่อยอเมริกาฝรั่งผิวขาวเขาก็มาคิดประดิษฐ์ให้มันเป็น อะไรดีขึ้นมาให้มันถูกต้องแต่ก่อนมันเป็นอยู่4สายนี่ก็เพิ่มมา5สาย ครับแต่ก่อนมันเหลืออยู่4สาย
ครับ
อ้าวแล้วก็ฝรั่งเขาคิดหัวดีก็มาตั้งเป็น5สายขึ้นมาทำ
ก็เรียกว่าเพิ่มเติม
เพิ่มเติมให้มัน
ขึ้นมาเรื่อยๆ พัฒนา
สมบูรณ์กับ คอร์ดให้มันตรงกับกีตาร์นะฮะ
ครับพี่เพชรเกิดบุรีรัมย์
ครับ
ทำไมไม่เล่นโปงลางครับ
ครับโป <laughs> ไอ้โปงลางนี่ก็เล่นได้นะฮะเล่นได้ผมก็เล่นได้ผมก็เหมือนระนาดไทยแล้วเนี่ยฮะเหมือนกัน
ก็นั่นสิครับทำไมไม่สนใจพิณอีสานไม่สนใจแคนแล้วมันสนใจแบนโจทำไม
ระนาดเหมือนกัน ครับครับไอ้อย่างนั้นสมัยนั้น สมัยเมื่อผมกำเนิดในทางดนตรีนั้น โดยมากอย่างนี้ เป็นสิ่งที่แปลกของชาวไทยคนไทยเราจะนิยมมาอย่างนี้คือว่าอยากเห็นในภาพยนตร์สมัยก่อนนะมันมีภาพยนตร์
ยุคนั้น เป็นอิทธิพลของดนตรีที่มาจากภาพยนตร์
ภาพยนตร์ หนังกลางแปลงนะสมัยก่อนหนังขายยา
ครับ ครับ
ต้องมีหนังคาวบอยเข้ามาละตอนนั้นขี่ม้าแล้วแต่งตัวเป็นคาวบอย
ซึ่งเพลงคาวบอยนี่อย่างนี้ทั้งนั้นเลย
ครับพวกนี้ทั้งนั้นเป็นกีตาร์โปร่งโดยมากจะไม่ใช้กีตาร์ไฟฟ้าเอากีตาร์โปร่งแล้วมีไอ้ Hohner accordion อย่างของอาจารย์ชาญเล่นเมื่อกี้เนี่ยฮะ
ครับ
แอคคอร์เดียนหรือเป็น Hohner ที่อาจารย์เล่าให้ฟังมันเสียง
แสดงว่าพี่เพชรก็รับอิทธิพลมาจากการชมหนังกลางแปลง
ครับครับสมัยนั้นชอบมา
ก็ชอบ อยากเป็นคาวบอย
ครับ
ทั้งๆอยู่บุรีรัมย์เนี่ยนะฮะ
ครับบุรีรัมย์เปอร์ฮะตกเปอร์หน่อย
โอ้เลยตกไป <laughs> อยากเป็นคาวบอย แล้วทำไมไม่สนใจเพลงอื่นทำไมไม่สนใจ เพลง ที่มีอยู่มากมายในบ้านเราทำไมไปสนใจเพลงที่เป็นลีลาแบบนี้
ก็เพราะว่าไอ้เสียงโห่นี่มันเป็นเสียงแปลกๆซึ่งผมเห็นเอ๊ะทำไมมันทำได้แต่พอเราเคยเห็นโห่ของไทยเราโหยโหยโหยใช่ไหมฮะ
ครับครับ
โห่อย่างนั้นแต่ไอ้นี่มันโห่เข้ามาแล้วมันเข้าทำนองดนตรีมาแยกมันอยู่ในคอร์ดอยู่ในห้องของมันจัดเป็นสัดส่วนเอ๊ะมันเพราะผมเลยเอ๊ะไม่ใช่โห่แบบไทยโห่แบบไทยเราโห่แบบเดียวใช่ไหมฮะอย่างคุณชินกรเขาก็โห่อร่อยโห่เพราะนะฮะมีหมู่เหมยแล้วน่ารักทีนี้อันผมเห็นว่าฝรั่งเขาจัดระเบียบเข้ามาอยู่ในโห่ให้เป็น
ครับ ใช่ฮะ
ของสากลฟังแล้วมัน ไม่เกินไปแล้วไม่ขาดไปพอดี
ได้อีกอารมณ์หนึ่ง
ให้อีกอารมณ์
พี่เพชรชอบ
ครับจะให้หวานก็ได้จะให้เร้าใจจะให้มันก็ได้
แล้วนักร้องในแนว Yondering Song หรือว่าเพลงโห่ที่เป็นฝรั่งคนแรกที่มีอิทธิพลโดยตรงต่อเพชร พนมรุ้งนี่ใคร
ผมว่ายีนออตรีนะยีนออตรีฮะอันนี้ผมชอบเขามากพระเอกมาขาวสมัยนั้น
ครับ
เขาร้องไปเขาจะดีดกีตาร์แล้วก็จะโห่ไปแล้วเขาน่ารักสมัยนั้นเขา
ครับ ตอนอยู่บุรีรัมย์แล้วร้องไปแล้วขี่อะไรฮะ
ควายเอ้ย <laughs> ไม่มันไม่มีอะไรนะฮะก็ขี่
ไม่มีม้าขาวให้ขี่นะฮะ
ก้านกล้วยมั่งอะไรเงี้ยก็เอาไม้ก้านเอา
โอ้ร้ายจริงๆเลย
ก้านกล้วยมาทำเอาไม้มาดีดมั่งเนี่ยก็เราไม่มีนะฮะอย่างนี้สมัยนั้นไม่มี
คล้ายๆเป็นความฝันของเด็กๆนะฮะที่เราอยากโตขึ้นอยากเป็นวีรบุรุษขี่ม้าขาวเล่นกีตาร์อะไรอย่างเงี้ย
ความฝัน ครับครับ ครับไปช่วย สร้างแต่ความดีใครเป็นไม่ดีนิสัยไม่ดีเราก็ไปบอกเขาให้เขาประพฤติให้ดี
เป็นอิทธิพลที่เรารับมา
ครับอิทธิพลอย่างครับอย่างนั้น
จนกระทั่งกลายมาถึงในเรื่องของเสียงเพลง
ครับ
ครับและเมื่อสักครู่นี้ครับ
ครับ
ผมสังเกตเห็นว่า
<laughs>
นอกจากพี่เพชรจะเล่นเครื่องดนตรีชนิดนี้นะครับเนี่ยลองจับดูเห็นไหมฮะ
ครับครับ ครับครับ
เขาเรียกกีตาร์แบนโจแล้วนะครับ
ครับ ครับ
มีอีกชิ้นหนึ่งที่อาจารย์ชาญชัยเล่นอยู่ครับอันนี้เรียกอะไรครับอาจารย์
ครับ
อ๋อ <coughs> อันนี้ กีตาร์ฮาวายครับ
แท่งๆเนี่ยนะฮะ
ครับ
เป็นดนตรีไฟฟ้า
เป็นดนตรีไฟฟ้าครับ
แล้วทำไมถึงเรียกกีตาร์ฮาวายครับ
มันอันนี้มันมาจากไอ้ต้นกำเนิดของที่เกาะฮาวายครับเห็นไหมเวลาก็เล่นแล้วก็
อ๋อ เป็นอ๋อมาจากนั่น
อิทธิพลมาจากนั้น
ก็หลังจากนั้นก็ พวกนี่ทางคันทรีเขาเรียกว่า pedal steel
ครับ
ครับก็เอามาใช้คาวบอยเหมือนกัน
คือมันเล่นได้สองทาง มันเล่นได้สองทาง
เนี่ยนะฮะ
ฮะในสองทางฮะ
โอ้แต่ว่าเป็นเครื่องไฟฟ้าซึ่งต้องเสียบเข้ากับตัวแอมตัวอะไร
ครับผม
นะครับเสียงของดนตรีชนิดนี้เนี่ยมันทำให้เกิดบรรยากาศคล้ายๆกับอยู่ชายหาดชายทะเลหรือไง
ครับครับเหมือนใจครับ
ถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้เอามา เล่นกับเพลงในแนวเย็นๆบรรยากาศแบบนี้นี่ดูจะไม่เข้ากันหรือเปล่าครับ
ก็ได้ฮะคือเย็นด้วยยิ่ง
ก็ได้
สนุกคลึกครื้นเขาก็ดีมากเขาหวานมากฮะเขาดีมากฮะถ้าคลึกครื้นก็ได้
เล่นได้เลย อ๋อ
มันเล่นได้ทั้งสองทางครับ
ฮะ
ทั้งเพลงหวานเพลงสนุกคลึกครื้น
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทางคอร์ดหรือไงฮะ
มาครับมันเป็นเมโลดี้ด้วยเป็นคอร์ดด้วย
ตัวนี้เป็นเมโลดี้ด้วย
เป็นทั้งเมโลดี้ทั้งคอร์ด
อาจารย์ลองสักนิดหนึ่งสิครับว่ามันเสน่ห์มันอยู่ไอ้ตรงเสียงที่
ไอตอนว้าวเนี่ยมันเหมือนมันคลื่นกระทบหาดทรายนะว้าวอะไรเงี้ยฮะบรรยากาศ
มันยังไงครับมันยังไง ลองกระทบสักหาดหนึ่งสิฮะ
<laughs> คุณยาวาด
เอาหาดแถวๆนี้นะครับ
บางแสน
ก็ได้เอาลองบางแสนก่อนฮะเสียงยังไงฮะ
หรือพัทยา คือไอ้เครื่องมือดนตรีชนิดนี้ฮะเสน่ห์ของเขาจะอยู่ที่ความหวาน
ฮะ ครับ
นะฮะความหวานแล้วก็จะต้องมีเสียงประสานถ้าเราเล่นเป็นเสียงเดียวๆมันก็จะไม่เพราะอย่างนี้
อาจารย์เอาอะไรมาใส่นิ้วครับ
อันนี้ลืมบอกไปฮะ
อ่า
อันนี้มือซ้ายนี่จะถือเป็นเหล็กฮะอันนี้เป็นเหล็กนะ
อ๋อเป็นทานโทษครับอาจารย์ครับ
เป็นเหล็กครับ
น้ำหนักตันเลยนะฮะ
น้ำหนักต้องมีน้ำหนักฮะต้องมีน้ำหนักเพื่อที่จะให้เสียงมันกลาง
ตัน ครับ
อยู่ที่อันนี้
ผมนึกว่าประหลัดครับตอนแรก <laughs> ไม่ใช่นะครับ
ครับ
งงอ๋อฮะ เป็นเหล็กนะครับครับมีอิทธิพล
ทั้งฮะอันนี้
ด้านนี้ อ๋อนี่ต้องใส่
ที่เราจะทำให้เสียงหวานนะฮะที่จะทำให้เสียงหวานใช้อันนี้เป็นที่สไลด์ของเสียงให้สูงให้ต่ำอยู่ที่อันนี้
ครับ
แล้วสำหรับมือขวานี่เราจะเห็นว่าเราใส่ปิกนี่3 นิ้ว
ครับ
3 นิ้วเนี่ยคือการ
ครับ
ดีเสียงประสาน
ครับ
ดีเมโลดี้ด้วยเสียงประสานด้วย
อาจารย์ลองบางแสนฮะ
เอาสักนิดนะฮะเพราะว่าไอ้นี่มันลื่น
ฮะ
<laughs> มันจะหล่น <laughs> ครับเอาลองฟังนะฮะ
โอ้โหมันทำให้เราเห็นภาพนะฮะคลื่นมายังไงนะฮะโอ้โหบรรยากาศแล้วถ้าเผื่อว่าเป็นประเภททะเลสวนสยามเสียงยังไงฮะ
ครับครับ อ๋อทะเลเสียงสยามนะฮะโอ้โหนี่ทะเลนี่ดุเดือดนี่ครับ
ฮะ อ๋อต้องดุนะฮะ
มาเห็นไหมขึ้นไปถ่ายจากข้างบนลงมาข้างล่างเลยฮะ
วืบลงมาเสียงจะเป็นยังไงฮะถ้าดุอย่างนั้น
โอ้อันนี้ต้อง
เหมือนกับคลื่นลมแรงๆสูง
อันนี้ต้องเร็วฮะต้องเร็ว
ต้องเร็ว
ตอนนี้ต้องขอ rhythm หน่อย
เอาริทึมช่วย
คอร์ด G เร็วเลย
เร็ว นี่ทะเลสวนสยามเลยฮะโอ้โห
ครับ นี่ประเภทดุดัน
เพี้ยวเพี้ยวเลย
นี่ฮะเหมือนเราปิ้วเปี้ยวลงมาเนี่ยฮะ
นี่คือเสน่ห์ของดนตรีนะครับถ้าเรารัก เรารู้จัก เครื่องดนตรีเล็กๆชิ้นนี้ก็สามารถที่จะสร้างความสุขให้กับเราได้นะครับเสียงเพลงต่างๆนั้นทำไมดนตรีถึงมีบทบาทเพราะดนตรีเป็นตัวอารมณ์ที่จะมาห่อหุ้มให้เนื้อเพลงและเสียงร้องของนักร้องนั้นมีคุณค่ามีความหมายครับเราจะมาฟังเพลงกันต่อครับพี่เพชรครับ
ครับ
เมื่อสักครู่นี้เราร้องเพลงเก่ามากเลยไร้คู่ของคุณครูเหมเวชกร
ครับครับ ครับ
ตอนนี้อยากจะฟังเพลงที่ใช้ขอชัดๆเมื่อสักครู่นี้เรายังไม่ได้นำฮาวาย
ครับ
เรานี้เราแนะนำแล้ว
ครับ
ก่อนที่จะเปลี่ยนให้อาจารย์ชาญชัยไปเล่นแอคคอร์เดียนขอฟังฮาวายอีกสักเพลง
ครับ
เพลงไหนดีครับ
ก็เพลงนี้เมื่อตะกี้ผมร้องเป็นเพลงแรกนะของครูเหมเวชกรเขียนครับ
ครับ ครับ
อันนี้ของครู
ปอชื่นประโยชน์
ปอชื่นประโยชน์ครับเป็นผู้เขียนไว้ชื่อว่าเพลง
อ๋อครับ
ประกายเดือนครับ
นี่บรรยากาศกลางคืนนะฮะ
ครับ
ท่านผู้ชมครับ ดนตรีมีคุณเสมอไปฟังเพลงให้ชื่นใจกับเพลงบรรยากาศกลางคืนครับประกายเดือน